ณใจกลางมหานครแห่งแดนอีสานใต้จังหวัดบุรีรัมย์มีสถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นมากกว่าแค่วงเวียนสัญจร แต่เป็นศูนย์รวมแห่งแรงศรัทธา เป็นจุดหมายของผู้ที่แบกความหวังและเป็นประจักษ์พยานแห่งคำอธิษฐานนับล้าน เสียงฝีเท้าที่ดังกระทบพื้นคอนกรีตอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่เสียงของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ แต่คือเสียงแห่งการแก้บน คือเสียงแห่งคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับองค์ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ที่นี่วงเวียนช้างหรือวงเวียนรอนหนึ่งเราได้พบกับคุณสุริชัยศรีหาบุญทัน ชายผู้ดูแลสถานที่แห่งศรัทธาแห่งนี้มาอย่างยาวนาน เขาเล่าให้เราฟังว่าในแต่ละวัน ภาพของผู้คนนับร้อยที่หลั่งไหลเข้ามาขอพรและแก้บน คือภาพที่เขาเห็นจนชินตา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงาน การสอบแข่งขันเข้ารับราชการ หรือการสอบเข้าศึกษาต่อ ดูเหมือนว่าทุกย่างก้าวสำคัญในชีวิตของชาวบุรีรัมย์และจังหวัดใกล้เคียง จะต้องเริ่มต้นหรือสิ้นสุดลงณที่แห่งนี้ การบนบานนั้นผูกพันกับเลขเก้าเลขแห่งความก้าวหน้า บางวิ่งเก้ารอบ ยี่สิบเก้ารอบ หรือบางคนวิ่งถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า รอบ บางนำหัวหมูมาถวาย ลงท้ายด้วยเลขเก้า ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่ประเพณี แต่คือการแสดงออกถึงความเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจ ว่าคำขอนั้นจะส่งไปถึงเบื้องบน อะไรคือสิ่งที่เชื่อมโยงองค์พระบรมราชานุสาวรีย์แห่งนี้เข้ากับจิตวิญญาณของผู้คนได้อย่างแน่นแฟ้นถึงเพียงนี้ คำตอบนั้นหยั่งรากลึกลงไปในประวัติศาสตร์ของเมือง ย้อนกลับไปในวันที่พระองค์ยังทรงเป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ผู้ทรงก่อตั้งเมืองแปะ ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นเมืองบุรีรัมย์ที่รุ่งเรืองในปัจจุบัน พระองค์ไม่ใช่แค่กษัตริย์ในหน้าประวัติศาสตร์ แต่ทรงเป็นดั่งพ่อเมืองผู้ให้กำเนิดบ้านเกิดของพวกเขา และในวันนี้ เจ็ด กันยายน คือวันสำคัญที่ประวัติศาสตร์ได้จารึกไว้ คือวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์ ผู้ทรงก่อตั้งเมืองแปะ และวางรากฐานอันมั่นคงให้แก่แผ่นดินสยาม กาลเวลาอาจพัดผ่านไปกว่า สองร้อย ปี แต่พระราชปณิธานและพระบารมีของพระองค์ยังคงสถิตอยู่ในใจกลางเมืองที่พระองค์ทรงสร้าง ปกปักรักษาลูกหลาน และเป็นที่พึ่งทางใจในทุกยุคทุกสมัย จากวันนั้นถึงวันนี้ศรัทธาที่วงเวียนแห่งนี้ไม่เคยจางหายไป
เออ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 